พ่อเขาไม่โอเคกับการที่จะให้คนอื่นถ่ายคอนเทนต์ลูก อันนี้หนูก็ไม่ติดนะ แต่ป้ากับลุงเนี่ยหนูไม่
ยังไงก็ญาติพี่น้องเนาะ
ถูกต้องค่ะ มันก็เหมือนเขาก็เป็นผู้ปกครองเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ และอีกอย่างคือหนูก็มอบอำนาจให้เขาเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมแล้ว
ข่อยก็ตกใจอยู่เพราะข่อยว่ารับรู้เนาะข่อยข่อยเบิ่งรายการเหมือนข่อยก็ตกใจอยู่ว่าอุ้ย อันนี้เซอร์ไพรส์อยู่ เพราะว่าไม่ได้แจ้งล่วงหน้าเซอร์ไพรส์อยู่ก็ไปแอบทำอยู่ปาร์ตข่อยบ่แม่นพ่อแบบว่าสูญหายไปสิบปีเศร้าปีแม่ข่อยเป็นพ่อที่แบบว่าสังคมรู้รับรู้ลูกรับรู้แม่ประเทศไทยรู้ทั่วโลกรู้แม่ ข่อยว่าได้ไอ้เฮ็ดเอาความสาใจหรือออกมามั่นอหย่างมันได้อหย่างเอาความสาใจความมามั่นมันได้อยู่บ่หรอไม่ได้อะไรมันได้มันได้คือสิ่งที่มันได้คือเป็นสิ่งที่ดีต่อเด็กดีต่อบุตรของเราเออตายไปลูกก็ได้มรดกอย่างชอบธรรมหัวใจของข่อยมันอยู่ห่างเดือดข่อยมันอยู่ห่างข่อยอยากเฮ็ดมันถูกต้อง เขาตั้งแง่ให้เจ้าไปคืนดีบ่สิไปขึ้นหาบกอกอหย่างบิมานสวรรค์อหย่างบ่มีทางมีแต่สิเดินหน้า แหงได้ยินเหรอแหง เฮ้ย
บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะตกใจนะคะหลังจากที่แพรวพราวค่ะเผยกลางรายการดังนะคะซุ่มแอบเซ็นมอบอำนาจให้กับลุงป้านะคะเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมในการดูแลลูกๆค่ะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ดราม่าก่อนหน้านี้ค่ะท่านผู้ชมที่เป็นต้นเหตุทำให้คนเป็นพ่ออย่างคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สุดทนนะคะต้องออกมาพึ่งทนายค่ะและยื่นโนติสนะคะในการขอสิทธิ์ดูแลลูกไปยังแพรวพราวอดีตภรรยาค่ะที่เป็นแม่ของลูกนะคะเนื่องจากทั้งคู่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันแต่ทางแพรวพราวค่ะก็ไม่ได้มาเซ็นยินยอมให้นะคะโดยย้อนกลับไปค่ะท่านผู้ชมค่ะเหตุชนวนเกิดจากเหตุการณ์ที่หนุ่มบิ๊กนะคะได้พาลูกสาวอย่างน้องนาริตะค่ะไปช้อปปิ้งรองเท้าที่พัทยานะคะพร้อมกับได้ถ่ายคลิปลงใน Facebook ส่วนตัวแต่ทว่ากลับเกิดดราม่าขึ้นนะคะเมื่อคุณลุงของน้องนาริตะค่ะได้เข้าไปคอมเมนต์แซะนะคะว่าแล้วจะเอาลูกไปทำคอนเทนต์ทำไมทำให้หนุ่มบิ๊กนะคะฟิวขาดค่ะแคปข้อความดังกล่าวนะคะมาแฉบน Facebook ส่วนตัวพร้อมกับข้อความสวนกลับนะคะในทำนองที่ว่าคุณลุงทำไมมีอะไรไม่ถามผมล่ะครับถ้ามีปัญหาอะไรลูกผมนะครับคุณลุงนอกจากนี้ก็ยังได้โพสต์ข้อความเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าต่อไปนี้ศาลเท่านั้นที่จะตัดสินเพื่อความชัดเจนนำไปสู่การปรึกษาทนายความค่ะและได้ยื่นโนติสนะคะถึงอดีตภรรยาด้วยกันสามข้อเรียกร้องนะคะซึ่งหนุ่มบิ๊กนะคะได้เคยให้สัมภาษณ์ถึงสามข้อเรียกร้องนี้นะคะหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการปกครองสิทธิ์ค่ะสองในเรื่องของทรัพย์สินนะคะเพราะว่ากลัวจะไม่ถึงลูกค่ะสามการเผยแพร่คลิปของลูกลงโซเชียลนะคะให้พ่อแม่ถ่ายเพียงผู้เดียวคนอื่นค่ะต้องขออนุญาตก่อนนะคะเพราะว่าถ่ายแล้วมีรายได้รู้สึกไม่โอเคนะคะกับการที่เอาลูกนะคะไปทำคอนเทนต์ที่รายได้สูง หนึ่ง หนึ่งถึงสอง แสนบาทพร้อมขึ้นศาลค่ะไม่ได้ต่อสู้กับใครแต่ว่าแค่ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ให้ตัวเองนะคะไม่อยากสู้กับคนที่เคยรักแต่เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะท่านผู้ชมอัปเดตจากทางทนายพัฒน์นะคะล่าสุดในตอนนั้นก็คือแพรวพราวค่ะผู้เป็นมารดาไม่ได้มายินยอมรับรองบุตรให้นะคะทั้งบุตรยังเป็นผู้เยาว์ไม่สามารถให้ความยินยอมได้ซึ่งหากเป็นเช่นนี้นะคะอาจมีความจำเป็นค่ะจะต้องฟ้องศาลตามขั้นตอนของกฎหมายนั่นเองล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะทางแพรวพราวแสงทองค่ะก็ได้ไปเปิดใจครั้งแรกถึงมรสุมชีวิตรักกับอดีตสามีเด็กนะคะพร้อมกับตอบประเด็นถูกสังคมตราหน้าว่าแอบคบคนในวงนะคะตอบทุกคำถามเคลียร์ทุกดราม่าค่ะผ่านรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะโดยช่วงหนึ่งของรายการค่ะได้ถามถึงการตกลงกันนะคะในการเลี้ยงดูลูกหลังจากที่ตัดสินใจจบความสัมพันธ์กันในฐานะสามีภรรยาแล้วนะคะที่มีการตกลงกันทั้งสองฝ่ายค่ะในการใช้ชีวิตต่อไปด้วยสามข้อเรียกร้องด้วยกันนะคะหนึ่งเลยคือไม่ให้นำเด็กไปทำคอนเทนต์สองในเรื่องของสิทธิการคุ้มครองบุตรนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการแบ่งสมบัติด้วยซึ่งแพรวพราวนะคะได้ตอบเรื่องแรกเลยคือเรื่องของลูกนะคะคือเหมือนเขาเนี่ยไม่ให้บุคคลที่สามเช่นคนในวงน้องไปหลังเวทีคนในวงถ่ายคลิปน้องไปลงช่องของตัวเองเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวเขาไม่โอเคแล้วป้ากับลุงเนี่ยซึ่งเป็นพี่สาวของแพรวเขาก็ไม่โอเคที่จะให้ป้าถ่ายคลิปน้องลงแต่ใดๆหลักๆเลยก็คือตั้งแต่เล็กจนถึงปัจจุบันป้าและลุงเป็นคนเลี้ยงทีนี้แฟนคลับเนี่ยก็ไปเรียกร้องบอกป้าว่าทำไมไม่ถ่ายคลิปหน่อยก็ถ้าคุณพ่อเขาไม่โอเคให้คนอื่นถ่ายคอนเทนต์ลูกอันนี้หนูก็ไม่ติดนะมันเป็นสิทธิ์ของพ่อที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่ป้ากับลุงเนี่ยเป็นญาติพี่น้องเหมือนเขาก็เป็นผู้ปกครองคนหนึ่งเหมือนกันอีกอย่างหนูก็มอบอำนาจให้เขาเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมหนูอยากจะบอกทุกคนเหมือนกันว่าทัวร์ไปลงป้ากับลุงที่จริงหลังจากที่เกิดเรื่องหนึ่งเดือนเนี่ยหนูก็คิดหลายๆอย่างปรึกษาทนายหนูก็กลัวปัญหาตามมาหลายอย่างหนูก็เลยทำเรื่องให้ป้ากับลุงเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมโดยกฎหมายมีทนายและเอกสารครบตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนที่หนูทำตรงนี้อีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะก็คือในเรื่องของการแบ่งทรัพย์สินค่ะที่ว่าเป็นร้อยล้านนะคะซึ่งแพรวพราวได้ตอบประเด็นนี้ค่ะว่าถ้าไม่ซื้ออะไรเลยนะคะรวมที่รวมรถเนี่ยรวมบ้านก็ถึงนะคะแต่ว่าในเรื่องของการแบ่งมรดกค่ะเขาอยากให้แบ่งในส่วนของนาริตะไลฟ์สดออนไลน์แต่ที่จริงในเรื่องของการไลฟ์สดออนไลน์นั้นมันเป็นเงินหมุนภายในวงแสงทองฟินแลนด์แต่ชื่อก่อนนี้ก็คือแพรวพราวแสงทองแต่พอเราอยู่ด้วยกันเราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแสงทองฟินแลนด์เราทำไลฟ์สดออนไลน์ในช่วงโควิดจนถึงปัจจุบันแต่ไลฟ์สดนาริตะหนูทำเพื่อทีมงานความอยู่รอดขององค์กรและเงินตรงนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเงินหมุนเวียนไม่ว่าจะเป็นการซื้อรถการซ่อมแซมการซื้ออุปกรณ์อะไรต่างๆมันเป็นเงินหมุนภายในวงและอีกอย่างตอนที่เขาก้าวออกไปเนี่ยหนูไม่เคยไล่เขาแต่เขาตัดสินใจเดินออกไปเองส่วนคำถามที่ว่ามีเรื่องที่ถูกพูดถึงในโซเชียลนะคะคือเราเนี่ยไปกีดกันไม่ให้เขาเจอลูกซึ่งแพรวพราวนะคะได้ตอบประเด็นนี้ค่ะว่าไม่จริงค่ะไม่เคยกีดกันเลยเขาก็รู้ว่าลูกอยู่ตรงไหนมาตอนไหนก็ได้ถ้ามันจะมีเหตุการณ์ว่ามาแล้วน้องไม่อยู่เหมือนมันจะมีเหตุการณ์หรือว่าธุระอะไรที่ต้องไปด่วนๆพอเขามาเนี่ยก็จะไม่เจอลูกจากนั้นพิธีกรได้ถามต่อนะคะถึงเรื่องที่ว่าไม่ได้บอกก่อนว่าจะมาใช่ไหมซึ่งด้านแพรวพราวนะคะก็บอกว่าใช่ค่ะมีบางวันที่บอกว่าจะมาแต่มันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เราเนี่ยกลับมาไม่ได้ซึ่งเขาเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นข้ออ้างหรือเปล่านะคะซึ่งแพรวพราวค่ะเธอได้ตอบนะคะว่าไม่ได้อ้างแน่นอนค่ะแต่ที่จริงเนี่ยมันไม่จำเป็นนะคะต้องลงคอนเทนต์หรอกว่ากลับมาแล้วไม่เจอลูกอีกแล้วพอแฟนคลับเห็นหัวข้อเนี่ยเขาก็มองว่าหนูแกล้งทัวร์ก็มาลง
คุณพ่อเขาไม่โอเคกับการที่จะให้คนอื่นถ่ายคอนเทนต์ลูก อันนี้หนูก็ไม่ติดนะ ถ้าเขาถ้ามันเป็นถ้ามันเป็นสิทธิ์ของพ่อ อ่าที่ถูกต้องตามกฎหมายถ้าเขาไม่ยอมใช่ไหมคะอันนี้หนูไม่ติดแต่ป้ากับลุงเนี่ย
ค่ะ
หนูไม่
ยังไงก็ญาติพี่น้องเนอะ
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
อ่าถึงเรื่องของการที่เราอะไปกีดกันไม่ให้เขาเจอลูก
อืมอันนี้ไม่ไม่จริงค่ะ
ค่ะ
เพราะปกติไม่ไม่เคยกีดกันเลยก็คือเขาก็รู้ว่าลูกอยู่ตรงไหนลูกอยู่กับเราอยู่กับป้าอย่างเงี้ยมาตอนไหนก็ได้
ค่ะ อืม
โดยหลังจากที่แพรวพราวนะคะได้ไปออกรายการคุยแซ่บโชว์นั้นบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อดีตสามีค่ะก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวโดยการโพสต์บน Facebook ส่วนตัวนะคะว่า ห้าห้าห้า แบบยาวเหยียดเลยนะคะและล่าสุดวันนี้ค่ะเจ้าตัวก็ได้ออกมาไลฟ์ในเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โดยได้อัปเดตพูดคุยกับแฟนคลับหลายเรื่องราวนะคะช่วงหนึ่งของไลฟ์นะคะบิ๊กค่ะได้พูดถึงเรื่องราวที่แพรวพราวไปออกรายการนะคะว่าเขาพูดออกสื่อว่ามอบสิทธิ์ให้ป้ากับลุงเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมแล้วซึ่งเจ้าตัวเนี่ยรู้สึกตกใจเพราะว่าไม่ได้รับรู้เรื่องนี้เลยแล้วก็ไม่รับทราบเลยสำหรับตนค่ะก็ไม่ได้ต้องการที่จะได้สิทธิ์ในการดูแลลูกแต่เพียงผู้เดียวนะคะแค่อยากมีสิทธิ์ในการดูแลลูกนะคะก็ไม่ได้จะอะไรมากมายแค่อยากมีสิทธิ์ในการออกสิทธิ์ออกเสียงอย่างเช่นในเรื่องของการออกความคิดเห็นเรื่องการเรียนของลูกเหตุผลในการยื่นโนติสนะคะไม่ใช่อยากจะเอาชนะใครไม่ได้ทำเพื่อความสะใจอะไรแต่ว่าทำไปเพื่อประโยชน์ต่อลูกของเรานะคะถ้าตายไปนะคะลูกจะได้รับมรดกอย่างชอบธรรมทำทุกอย่างก็เพราะว่าหวังดีกับลูกแค่นั้นหัวใจของตนอยู่ตรงนั้นเลือดของตนอยู่ตรงนั้นก็เลยอยากจะทำให้มันถูกต้องมันไม่ได้มีอะไรเสียหายเลยแค่ให้ตนได้สิทธิ์ในการดูแลบุตรเท่าเทียมกันตอนนี้สิทธิ์ในการดูแลลูกเป็นของแม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนื่องจากไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันทางกฎหมายแล้วตนไม่ได้มีสิทธิ์อะไรเลยใดๆทั้งสิ้นแต่ที่ไปยื่นโนติสก็แค่อยากมีสิทธิ์ในบุตรเหมือนกันอยากทำให้ทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายโดยช่วงหนึ่งของไลฟ์ค่ะก็มีคอมเมนต์นะคะพิมพ์เข้าไปบอกนะคะว่าหรือว่าทางฝั่งของแพรวพราวค่ะจะตั้งแง่เพื่อที่จะรอให้หนุ่มบิ๊กนะคะกลับไปคืนดีหรือเปล่างานนี้หนุ่มบิ๊กนะคะสวนกลับไปทันควันค่ะว่าจะคืนหาสวรรค์วิมานอะไรนะคะไม่มีทางมีแต่จะเดินหน้าค่ะ
หมู่บ้านนี่เพื่อนบอกออกสื่อเมื่อวานนี้พูดออกสื่อว่าเพื่อนมอบสิทธิ์ให้ป้ากับลุงดูแลเป็นชอบธรรมแล้ว ข่อยก็ตกใจอยู่เพราะข่อยว่ารับรู้เนาะ ข่อยข่อยบอกแล้วกาเหมือนข่อยก็ตกใจอยู่ว่าอุ้ย หมายถึงว่า หมายถึงว่าข่อยก็อุ้ย อุ้ยอยู่นะเพราะว่า เราเป็นพ่อเราก็ไม่รู้นะว่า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 ใครให้ใครไปให้สิทธิ์ใครดูแลอันนั้นอันนี้เป็นชอบธรรมเอียง ข่อยก็บ่รู้ข่อยไม่ได้รับทราบนะข่อยแต่ว่าต้องการ ครอบครองลูกแต่เพียงผู้เดียวเอียงเด้อข่อยก็แค่ อยากอ่า อยากแค่มีสิทธิ์มีสิทธิ์ในการดูแลลูกเพราะซุมื้อเนี่ยกะ ข่อยบ่ได้ข่อยบ่ได้ไปเอาเพื่อความชนะข่อยบ่ได้ไปเพื่อเอาชนะใครผู้ใดแม่ ข่อยเฮ็ดเพื่อว่าลูกผลประโยชน์ของลูกแม่ ข่อยว่าได้เฮ็ดเอาความสะใจหรือเอามามั่นเอียงมันได้เอียงเอาความสะใจความมามั่นมันได้อยู่บ่หลังไม่ได้อะไรมันได้ มันได้คือสิ่งที่มันได้คือเป็นสิ่งที่ดีต่อเด็กดีต่อบุตรของเรา เออตายไปลูกก็ได้ มรดกอย่างชอบธรรมเอออันนี้คือลูกข่อยซื้อหัวใจของข่อยมันอยู่ห่างเดือดข่อยมันอยู่ห่างข่อยก็อยากเฮ็ดมันถูกต้อง มันไม่ได้มีอย่างเสียหายเลยถ้าข่อยมีถ้าข่อยไปรับรองบุตรแล้วบุตรมีข่อยมีสิทธิ์ในบุตรเท่าเทียมกันครับ แบบมีสิทธิ์แบบอันนี้หนูสินะมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหรือมีสิทธิ์ยังไงก็มีสิทธิ์สินะข่อยก็สิดีบักคักพี่น้องคือบุตรนี่มันเป็นสิทธิ์ของแม่เต็มร้อยอยู่แล้วเออ เขากับไปแอบให้เอกสารน่ะล่ะเพราะว่าบุตรบุตรระหว่างแม่กับลูกเนี่ย แม่กับลูกนี่ มันเป็นของอันถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วเพราะว่าบุตรที่ออกมาจากมารดานี่ออกมาปุ๊บนี่แม่มีสิทธิ์ในตัวลูกนี่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแม่นบอยิ่งข่อยบ่ได้จดทะเบียนสมรสเนี่ยแห้งข่อยบ่มีสิทธิ์อย่างทางกฎหมายหรอกข่อยบ่มีสิทธิ์อย่างเลยเข้าใจป่ะไม่มีสิทธิ์อะไรเลยทางกฎหมายอันนี้คือพูดตามความจริงภาษาชาวบ้านคือไม่มีสิทธิ์ทางกฎหมายใดๆทั้งสิ้นแต่ข่อยไปเหตุเพราะว่าข่อยอยากเป็นสิทธิ์ของข่อยคือมีสิทธิ์ในบุตรเหมือนกันเขาตั้งแง่ให้เจ้าไปคืนดีบ่จะไปขึ้นนาบอกกอกอย่างบิมานสวรรค์อย่างบ่มีทางมีแต่สิเดินหน้าแหงได้ยินเหรอแหงเอ้ย
ก็ยังไงทาง TOP DARA นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะคะก็ขอให้พูดคุยแล้วก็ตกลงเรื่องสิทธิ์ดูแลลูกกันได้ด้วยดีแล้วก็แฮปปี้ทุกฝ่ายนะคะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ